ฟังไว้เถิด คนแบบนี้นี่แหละที่เทวดาจะนำทรัพย์มาให้ 1 คือคนมีเมตตากรุณา มีความอบอ้อมอารี มีใจเผื่อแผ่ มีความใจดีต่อคนทั้งหลาย 2 คนไม่ขี้บ่น คนที่อดทน มีอะไรก็อดทน ยิ้มสู้ ไม่บ่นง่าย 3 คือคนที่มักให้อภัยคนอื่น ไม่ถือโทษ ไม่ถือสา คิดเสียว่าเป็นเวรเป็นกรรม เวลาที่โดนกระทบกระทั่ง หรือโดนถูกกระทำ 4 คนขยัน คนขยันนี่แหละเทวดาจะมองดู แล้วเกิดความยินดีด้วย และเกิดความอนุโมทนา 5 คนที่ขยันละกิเลส ปฏิบัติธรรมบ่อยๆ นี่แหละเทวดามักจะมาช่วยอุ้มชู ไม่ให้เขาตกยากลำบาก 6 คนที่พยายามทำใจให้มีความสงบอยู่เสมอ ทั้งทำความสงบด้วย และสร้างปัญญาด้วย นี่แหละบุคคลเหล่านี้เทวดาจะนำทรัพย์มาให้ เราพยายามทำบุญทำทานศีลภาวนาให้ดีๆ เทวดาจะไม่ทิ้งเรา โดยเฉพาะถ้ามีโอกาสแบ่งปันทำบุญร่วมกับเทวดาด้วย ให้เทวดาได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีมากๆ แล้วนั่นแหละยิ่งจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เทวดาช่วยเหลือเราได้ เพราะเราสร้างเหตุปัจจัยช่วยเหลือเทวดาก่อน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ